เข้าสู่การเดินทางโค้งสุดท้ายในทริป Wonder Winter ในสวิตเซอร์แลนด์ไปกับ The Bucket List ครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณขึ้นกอนโดล่าครับสู่หมู่บ้านที่น่ารักถึง สอง แห่งบนยอดเขาครับ จากนั้นไต่ระดับขึ้นสู่จุดชมวิวธารน้ำแข็งมรดกโลกที่มีความยาวกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรครับ ขอบอกว่าสวยงามตระการตามากๆ ยังไม่ต้องเชื่อผมครับ ตามมาเที่ยวด้วยกันใน The Bucket List วันนี้ครับ
ต้อนรับคุณเข้าสู่รายการ The Bucket List ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองบลิกครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ และกำลังจะพาคุณนะครับขึ้นรถไฟนะครับ แมทเทอร์ฮอร์นกอตทาร์ดบานนะครับ ไปที่อเลสกาเซียครับธารน้ำแข็งมรดกโลกนะครับ ที่เราจะต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปอีกนะฮะไปดูธารน้ำแข็งใน shape ที่สวยที่สุดที่ Ares Arena นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยพร้อมๆกันได้เลยครับ โอเค ขึ้นชื่อว่ารถไฟสวิสนะครับ ตรงเวลามากๆเลยนะครับตอนนี้เราออกจากบลิกแปดโมงสี่สิบแปดนะครับ เดี๋ยวเราจะลงที่โมเรลนะครับ ตอนแปดโมงห้าสิบหกนะครับแปดนาทีเท่านั้นนะครับ นั่งไปอย่าหลับเพลินนะฮะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวลงป้ายหน้าครับโมเรลครับ ไปกันที่ Ares Arena กันเลย ถึงแล้วนะครับโมเรลครับแปดโมงห้าสิบหกเป๊ะ ครับจากโมเรลนะครับเราเดินมาอีกนิดหน่อยนะครับก็จะมาถึงสถานี cable car ครับคือ Riederalp นะครับจริงๆแล้วมันขึ้นได้หลายหลายทางนะครับแต่เราขึ้นทางนี้ก่อนนะครับ Riederalp ขึ้นกระเช้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูความงดงามของ Ares Arena กันครับตามมาครับ กระเช้าจะมีทุกครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้มีคนขึ้นไปกับเราเพียบเลยครับเพื่อนเพียบครับตามมาครับ
การไปชมความงามของ Ares Arena นะครับเราสามารถขึ้นได้ สอง หมู่บ้านด้วยกันครับ คือ Riederalp และก็ Bettmeralp ครับสำหรับใครที่มาจากทางเซอร์แมทแบบผมนะครับ แนะนำให้ขึ้นทาง Riederalp จะสะดวกกว่าครับ ส่วนวิธีการขึ้นสู่ Ares Arena จะเป็นยังไง ล้อมวงเข้ามาครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
อ่าแล้วตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ Riederalp แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราขึ้น cable car นะครับจากมูเรลนะครับตรงนี้นะครับขึ้นมาที่ Riederalp นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เมตรนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะขึ้นไปที่อีกหนึ่งจุดนะครับคือโมฟรูนะครับ สองพันสามร้อยสามสิบสาม เมตรนะครับ แล้วเราก็จะนั่งลงมาอีกรอบนะครับ เพื่อที่จะนั่งแท็กซี่แบบนี้นะครับไปที่แบทเมอร์เอลนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะขึ้นไปที่อีกหนึ่งจุดนะครับก็คือแบทเมอร์ฮอร์นนะครับ สองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ และเราก็จะได้ชมอเลสกาเซียจากทุกมุมมองนะครับ ทุกมุมเลยนะครับ สวยทุกมุมเลยทีเดียว นี่คือ the greatest glacier in the Alps ครับ Ares Arena ครับ และถ้าคุณมาที่ Matterhorn Region นะครับและยังไม่ได้เห็น Matterhorn นะครับนี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วครับถ้าคุณมีโอกาสได้มานอนบริกนะครับสักคืนสองคืนนะครับแล้วก็เลยมาที่ Riederalp นะครับนอนที่นี่นะครับก็จะมีโอกาสเห็น Matterhorn เป็นครั้งสุดท้ายด้านหลังนะครับนี่อาจจะมุมไกลหน่อยครับแต่ก็ชัดเจนสวยงามนะครับแต่ถ้าใครเต็มอิ่มที่เซอร์แมทแล้วก็ก็จะมาถ่ายมุมนี้อีกก็ไม่ผิดกติกานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมครับที่ถ่ายรูปสวยมากๆเลยครับที่ Riederalp ครับ โรงเรียนสอนสกีนะครับสำหรับเด็กน้อยนะฮะ ก็จะมีฐานให้เล่นนะครับเนี่ยเห็นไหม ถามว่าเด็กที่นี่เขาเอ่อเล่นสกีตั้งแต่กี่ขวบนะครับผมถามข้อมูลมาสองขวบครับสองขวบนะครับถ้าสมมติว่ารู้เรื่องแล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ
ตอนนี้นะครับผมจะพาคุณไต่ระดับขึ้นสู่มูสฟูครับจุดชมวิวแรกของ Ares Arena นะครับที่จุดนี้นะครับคุณสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเลือกขึ้น cable car หรือ chairlift นะครับใครชอบแบบไหนเลือกได้ตามสะดวกเลยล่ะครับ
และตอนนี้นะครับเราขึ้นจาก Riederalp นะครับมาสู่จุดชมวิว Ares Arena ที่สวยอีกหนึ่งมุมนะครับนี่คือ Moosfluh ครับ สองพันสามร้อยสามสิบสาม เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับและนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาที่จุดนี้นะครับเรามาดู shape ของ Aletsch Glacier นะครับว่าสวยงามแค่ไหนครับนี่ โอ้โหสวยมาก เป็นธารน้ำแข็งมรดกโลกนะครับความยาว ยี่สิบ กิโลเมตรนะฮะและตอนนี้ก็จะมีธารน้ำแข็ง มาบรรจบกันด้วยนะครับลงมานะครับแต่หน้าหนาวเนี่ยเราจะเห็นไม่ได้เห็นเป็นธารน้ำแข็งชัดๆนะครับเพราะว่ามีหิมะมาปกคลุมอยู่นะ
อเลสกาเซียนะครับเป็นธารน้ำแข็งที่มีความยาว ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับเริ่มต้นจากภูมิภาคจุงฟาวในกันตองเบิร์นตอนกลางของประเทศครับลากยาวไปจนถึงแคว้นวาเล่นะฮะทางตอนใต้ของสวิตเซอร์แลนด์ครับส่วนที่หนาที่สุดของธารน้ำแข็งแห่งนี้นะครับมีความหนาถึง เก้าร้อย เมตรครับและในทุกๆปีนะครับธารน้ำแข็งแห่งนี้จะเคลื่อนตัวอยู่ที่ สองร้อย เมตรครับซึ่งช้าจนแบบเราไม่รู้สึกเลยนะฮะนอกจากนี้นะครับธารน้ำแข็งอเลสกาเซียแห่งนี้นะครับก็ละลายเพิ่มขึ้นทุกปีครับเนื่องจากภาวะโลกร้อนนั่นเองครับ
นอกจากคุณจะเห็นวิว Aletsch Glacier ที่สวยงามแล้วนะครับที่มูสฟูแห่งนี้นะครับคุณจะได้เห็นแมทเทอร์ฮอร์นด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เห็นที่เซอร์แมทนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสของคุณที่จะได้เห็นนะครับแล้วตรงนี้เขามีแพลตฟอร์มแล้วก็มีกล้องส่องด้วยนะครับว่ายอดเขาไหนความสูงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป คนเพียบเลย อ๋อ สแกน ticket ตรงนี้นะครับก็จะเป็น photo point นะครับซึ่งเรามีบัตรอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถเอาบัตรมาสแกนได้นะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปนะครับนี่กล้องอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะนับเหรอ Bishorn นะครับ มี Bishorn มี Matterhorn Riederhorn สองพันสองร้อยสามสิบ นะฮะ แมทเทอร์ฮอร์นมีสองชื่อนะครับ มีชื่ออิตาลีนะครับมอนเตเซอร์วิโนก็คือแมทเทอร์ฮอร์นในภาษาอิตาเลียนนะครับ ก็มองเห็นตรงนี้เลยฮะ จริงๆไม่ต้องมองกล้องก็มองเห็นนะครับ แต่อันนี้เราจะได้เห็นความสูงนะครับ
หลังจากดื่มด่ำกับบรรยากาศของ อาร์ เอส Arena บน Moosfluh เต็มที่แล้วนะครับ เราก็ได้เวลาลงจากเขาแล้วครับ เราจะพาคุณไปดูอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่สวยงามไม่แพ้กันเลยครับ จะเป็นจุดไหนติดตามกันได้เลยครับ
ครับอีกหนึ่งการเดินทางที่ save เวลาคุณนะครับ เวลาเดินตามหมู่บ้านที่มีหิมะปกคลุมนะครับ ก็คือ Snow Taxi นะแต่เขาจะมีรูปแบบล้อนะครับคล้ายๆกับรถถังนะครับ วิ่งไปบนหิมะนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นกันหน่อยดีกว่า ว่าเป็นยังไงไม่เคยขึ้นเหมือนกันตามมาครับ อ่าโห แม่เหมือนนั่งสองแถวเข้าซอยนะฮะ <laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน นะครับอ่าแท็กซี่นะครับแท็กซี่บนหิมะครับครั้งแรกครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหน
การเดินทางไปในที่ต่างๆนะครับในหมู่บ้านบนภูเขาครับสามารถเดินทางได้หลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นการเดินนะครับหรือว่าการเล่นสกีนะครับส่วนใครไม่มีสกีแบบเรานะครับก็สามารถนั่งรถแท็กซี่ที่เป็น snowmobile แบบนี้ได้ด้วยนะฮะนอกจากสะดวกสบายแล้วนะครับยังประหยัดเวลาอีกด้วยครับ
เรียบร้อยนะครับ เราก็นั่ง snowmobile แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแบทแมนแอลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่ง cable car ขึ้นไปอีกหนึ่งจุดนะครับ ไปชมวิวในจุดของแบทแมนฮอร์นนะครับ ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับ ที่เราจะได้เห็นอาเลสกาเซียในอีกมุมมองนึงนะครับ ไปชมพร้อมๆกันครับ ผมเคยมาที่นึงแล้วแต่จำไม่ได้ละมานานแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ แล้วตอนนี้นะครับผมมาที่แพลตฟอร์มนะครับของแบทเมอร์ฮอร์นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ชม Aletsch Glacier ได้สวยเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอีกโค้งนึงครับตอนแรกเนี่ยเราไปฝั่งนู้นนะครับ Riederalp เนี่ยมันจะเป็นอีกโค้งนึงนะฮะอันนี้จะเป็นโค้งที่แบบว่าเหมือนโค้งมุมแรงครับไล่มานะครับก็จะเห็น glacier นะครับตรงนี้เนี่ยสูงกว่าเมื่อกี้นะครับอยู่ประมาณสามร้อยเมตรนะครับตรงนี้เนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ สองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรนั่นเองนะครับต้องมาฮะมาสัมผัสกันว่าถ้าคุณอยากถ่ายรูปสวยคุณต้องมาที่สวยๆแบบนี้แหละครับ
คือผมมาสวิตเนี่ยอีกหนึ่งอย่างนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงให้มันไม่สวยครับ มันสวยทุกมุมจริงๆ ขนาดผมเป็นคนถ่ายรูปไม่สวยแล้วนะฮะยังถ่ายสวยเลยนะครับ ต้องมาฮะมาสัมผัสกันว่าถ้าคุณอยากถ่ายรูปสวยคุณต้องมาที่สวยๆแบบนี้แหละครับ อ่าและนี่ก็เป็นธารน้ำแข็งมรดกโลกนะครับ ที่เราพามาเที่ยวกันหน้าดำยังดำแล้วใช่ไหมโอเคจัดไป
เรามาปิดท้ายแบทเมอร์ฮอร์นนะครับที่นี่ครับ terrace นะครับโดยการชมวิวแบบพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศาเลยนะแบบนี้เลยนะฮะอู้เราจะเห็นเขานะครับที่สูงกว่า สี่พัน เมตรนะครับหลายๆยอดเลยทีเดียวนะครับยอดตรงนั้นตรงกลางครับแน่นอนครับแมทเทอร์ฮอร์นนะครับ ถ้าไปทางขวาเนี่ยนะครับก็จะเป็นประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เห็นไกลๆลิบๆนู้นนะครับก็จะเป็นมองบลังครับส่วนอิตาลีจะอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ยอดที่สูงที่สุดตรงนั้นนะฮะตรงที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนั้นข้างบนนะครับก็คือเดอะโดมนะครับยอดเขาที่สูงที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะครับตรงนี้ก็เป็น spot ที่แนะนำให้มาจริงๆครับเพราะว่าสวยจริงๆนะครับได้เห็นธารน้ำแข็งในมุมที่แตกต่างจากมุมอื่นๆนะครับเพราะว่ามันเป็นทางโค้งคล้ายๆมุมแรงนะครับแล้วก็ใครที่ฟิตๆหน่อยนะครับก็จะสามารถเดิน trekking ขึ้นไปบนนั้นได้นะครับก็เราก็จะเห็นมุมที่สูงกว่านั้นอีกนะครับสุดยอดมากๆครับกับที่นี่แบทเมอร์ฮอร์นครับ
กลับเข้าสู่ The Bucket List ครับ ในเบรกสุดท้ายนะครับ เราจะพาคุณไปดูความน่ารักของหมู่บ้านแบทแมนแอลกันครับ ที่นี่จะมีอะไรให้เราได้ทำให้เราได้เที่ยวกัน ไปดูกันได้เลยครับ
อันนี้ก็คือเป็น มาสคอตของที่นี่นะครับชื่อว่า Gretchen นะครับนี่เป็นตัวสีฟ้าๆนี่แหละครับและตรงนี้ก็เป็นลานไอซ์สเก็ตนะครับซึ่งถ้าอากาศหนาววันนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้เล่นนะครับแต่ว่าอากาศในสัปดาห์ที่เรามาเนี่ยมันอุ่นขึ้นนะครับทำให้น้ำแข็งตรงขอบขอบละลายครับแล้วก็ความหนามันมีไม่พอฮะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ และถ้าคุณมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แล้วเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แนะนำให้รีบไปถ่ายรูปเลยครับ เพราะว่านี่คือสุดยอดที่เขาคัดมาแล้วนะครับ กับ Grand Tour of Switzerland ครับ และ Bettmeralp ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ถ้าคุณมาถ่ายรูปตรงนี้นะฮะจะได้เห็นวิวของชาเปลนะครับ แล้วก็แมทเทอร์ฮอร์นได้สวยงามเลยทีเดียวเป็น landscape สวยๆนะครับ ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ต้องมาตรงนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็โบสถ์แห่งนี้นะครับ ชื่อว่ามาเรียซัมชินีนะครับ สร้างขึ้นในปี หนึ่งหกเก้าเจ็ด นะครับ ตั้งแต่หูหลายร้อยปีแล้วนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ขอถ่ายรูปกับตรงนี้หน่อยนะครับ Grand Tour of Switzerland ที่นี่คือ Bettmeralp ครับ โอเค และกิจกรรมหน้าหนาวนะครับ ถ้าไม่ใช่สกี ถ้าไม่ใช่สโนว์บอร์ด ก็นี่เลยครับ sledge นะครับเขาบอกว่าเด็กๆยังเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงนะครับ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เอาเอาเนินนี่ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปเนินนู้นนะครับ ไปไปลุยกัน Sorry. ทำไมทำไม คืออะไร ปวดขาด้วยเนี่ย <laughs> เอาใหม่ขออีกรอบ ขอแก้ตัวอีกรอบ คือคุณผู้ชมไม่ได้กด <laughs> อีกรอบครับอีกรอบ ไอ้ ว้าวเย้สนุกดีครับ แต่เสียวเหมือนกันนะเนี่ย ปวดขาแล้วเนี่ย <laughs> เด็กก็ยังทำได้เลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันในสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ผมชอบมากๆครับกับการมาชมธารน้ำแข็งมรดกโลกที่อเลสกราเซียนะครับถึงสองฝั่งครับฝั่งรีเดอร์แอลแล้วก็ฝั่งแบมเมอร์แอลนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้เล่น sled ด้วยนะครับแล้วก็ได้เห็นวิถีชีวิตผู้คนนะครับที่เขาใช้อย่างมีคุณภาพนะครับให้เวลาครอบครัวอย่างเต็มที่นะฮะ ประทับใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่นี่คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักนะครับใครที่อยากจะนำเทรนด์มาเที่ยวกันได้ครับที่ Ares Arena ครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ The Bucket List ในวันนี้นะครับกลับมาติดตามกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มทางช่อง เก้า MCOT HD กด สามสิบ นะครับคราวหน้าจะพาไปเที่ยวไหนต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ